หนูว่าพี่ไม่เหมาะกับหนู หนูชอบสายเติม พี่สายฟรี ไก่อะไก่อะ พี่ให้โอกาสหนูคิดอีกทีนะน้องนะ อืม แบบเนี้ยคิดใหม่คิดใหม่ จากคลิปส่องไอดีคนดัง อี พี ก่อนนะครับ ที่พี่ได้ลงไป คนกดไลค์ถึง หนึ่งพัน ไลค์เว้ย วันนี้พี่ก็เลยจะมาทำตามคอมเมนต์จากคนดู ถ้าใครอยากให้พี่ทำกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง หนึ่งพัน ไลค์เหมือนกันได้ไหมวะ มาแฟนตัวยงของเราเลยนะทุกคนคนนี้แฟนตัวยงของพี่เอง ขอดูหน่อยดิ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ ไลค์เดี๋ยวพี่กดไลค์ให้เลยปั๊บเข้าไปนะครับ ผู้เล่นคนนี้นะครับผมก็เป็นผู้เล่นที่แบบว่าจะเคยเติมสิทธิ์ขั้นสูงครั้งแรกนะครับ
ต้องขออภัยนะครับ ถ้าเห็นเขาไปซ้ำศพใครในแรงค์หรือใน สี่ วี สี่ หรือในไหนนะครับ
สำหรับผู้เล่นคนนี้ต่อมาบอกว่าให้ดูสังเขปชอบพี่แปมวัดดวงสุดหล่อ แบบนี้พี่เขินนะเฮ้ยถือว่าเป็นผู้เล่นสายฟรีอยู่นะครับแต่ก็ไม่ฟรีนะเองไปแอบขโมยตังค์แม่ตังค์พ่อมาเติมเกมใช่ไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยหลักฐานอยู่ตรงนี้เลยเนี่ยครับชุดอะไรเนี่ยใส่เนี่ยนะครับฝากถึงคุณแม่น้องด้วยนะครับผมน้องแอบขโมยตังค์มานี่ไงดูอามัดเลเวลสี่ดูครับป๊อกกี้ผู้เล่นระดับหกปีนะครับผู้เล่นระดับหกปีโอ้โหนี่ครับเกือบจะสายฟรีละเกือบจะสายฟรีแล้วเว้ยสกายชาโนมเฮ้ยหุยเล่นมาตั้งแต่ยุคแล็กนาล็อกทุกคนดูเขามีชุดแล็กนาล็อกด้วยนะครับเนี่ยดูครับชุดแล็กนาล็อกเนี่ยหัวแล็กนาล็อกอันนี้อันนี้ค่อยน่าสนใจหน่อยแล้วก็เสื้อแรงครับผมนี่ครับเสื้อไฟเสื้อไฟอย่าแอคเยอะครับป๊อกกี้บวชให้พี่ด้วยฟรีไฟดอนน่ะมาอยู่ clan แปมวัดดวง เอ็กซ์ ไนน์ นี่ครับผม clan วัดดวงสาขาใหม่ก็ถ้าใครอยากจะทำ clan วัดดวงสร้างเลยนะครับไปหาคนเข้า clan ด้วยนะถ้า clan ไหนมีลูก clan ถึงยี่สิบคนเดี๋ยวพี่จะให้สร้างแชทกลุ่มดึงพี่เข้าไปนะครับเดี๋ยวพี่จะจัดกิจกรรมให้ทุกอาทิตย์เลยสายสายฟรีใช่ไหมสายฟรีนะครับนี่น่าจะเพิ่งเริ่มเล่นเลยนะเพิ่งจะมีแค่นี้เลยว่ะบูยาพาร์ทสายฟรีสายฟรีชื่อ clan แปลกๆนะนี่แหละครับผมผู้เล่น Free Fire ที่เล่นเพราะว่าชอบแอคสาวไปวันๆ
สวัสดีครับสวยๆชื่ออะไรอะครับจีบหน่อยได้ไหมครับฟู
ต้องคนนี้เลยนะครับผมแรงบันดาลใจในการเล่นเกมของเขาก็คือสาวทั้งนั้นถ้าตี้ไหนไม่มีสาวเขาคนนั้นพร้อมจะ down คนแรกล้มคนแรกออก map คนแรกแต่ถ้าตี้ไหนมีสาวพร้อมวิ่งเข้าไปหากดท่าหัวใจให้ก่อนเลยท็อปจะเลียนโอ้ยมีแฟนมีแฟนเขามีแฟนครับคบกันสิบวันที่แล้ว
เหม็นความรัก
อาจจะเปิดตัวแฟนใหม่เร็วๆนี้ก็ได้นะกับเบบี้บีใครชอบไปตามจีบได้เลยนะครับผมยังแอบสายเติมอยู่ว่ะยังไม่ถือว่าฟรีนี่ไงมันจะฟรีได้ยังไงวะเนี่ยเฮ้ย skin สวยด้วยไงประเด็นอะโอ้โห เป็นแฟนกันหนึ่งปีดูครับสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดวันแต่งงานกับตัวเองหรือเปล่าเออแต่งงานกับตัวเองหรือเปล่าไหนครับทำไมต้องชอบอวดแฟนขนาดนี้วะดูแล้วครับว่ารักแฟนอะดูดูดูอะคืออะไรจะให้ดอกกุหลาบนะเธอขอบคุณนะมาครับนี่ครับซีซั่นสองหรือเปล่าวะถ้าพี่จำไม่ผิดสายไฮไลท์ต้องคนนี้ว่ะครับสายไฮไลท์นะครับเสื้อไฟมาครบนะทั้งสีนี้แล้วก็สีนี้แบบแขนยาวก็มีมาแต่ซีซั่นสองเลยหรือเปล่าว่าเวลเพิ่งจะหกสิบนะครับมาเฮ้ยมีท่าที่พี่ไม่เคยเห็นด้วยว่ะท่านี้ท่านี้ที่ clan พี่จัดหรอหรือ clan อะไรเนี่ยไอวอสวยไอวอสวยมาสายเติมสายเติมสายเติมไม่มีอะไรให้น่าค้นหานะครับสายเติมไม่มีอะไรให้น่าค้นหาทักไปจีบได้ครับ เอฟ ซี โอ้โห สีแดงมาเลยท่ากีตาร์สกอร์เปียนอุ้ยท่านี้พี่เล่นไม่ทันว่ะแต่แม่งที่มีเจ็ดปี Free Fire ด้วยนะแล้วก็ของอัพนะครับนี่สกอร์เปียนทั้งนั้นเฮ้ยเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะที่อยู่ที่อยู่แต่ไม่เท่าพี่สองชั่วโมงที่แล้วคุณหายจากขั้นทองไปแล้วกี่ซีซั่นผมขอดูหน่อยนี่ช่วงติดเกมไม่ค่อยตั้งใจเรียนเท่าไหร่ครับช่วงเล่นเกมในช่วงนี้ติดติดทั้งนั้นเลยนี่จากนั้นก็หายไปเนี่ยหายไปหายไปหายไปอดีตหัวแคนวัดดวงสาขาวัดดวงยืนหนึ่งเฮ้ยอ๋อตำนานตำนานแล้วก็ต้องขอโชว์หน่อยอะเนาะปัจจุบันไม่ได้เติมแล้วไงทรชนปล้นโลกไททันตีนหมีนี่ไซตามะก็เอาเรื่องอยู่นะ ซี จี จี เฮ้ยเอาดีๆอยู่แคน ซี จี จี เลยเหรอวะแคนจริงแคนปลอมน้องของแท้วะอยู่แคน ซี จี จี เลยเหรอวะเนี่ยโอ้โหมีแฟนแล้วเพิ่งจะเปิดตัวสิบเอ็ดวันเมื่อก่อนแอบคุยไว้เยอะไงเดี๋ยวนี้เดี๋ยวจะเกมก็เลยต้องเปิดตัวหน่อยมา หกพัน ไลค์ด้วยนะเว้ย ธรรมดาที่ไหนโอ้นี่นะครับน่าจะเป็นแบบเด็กที่รัก clan มากนะครับนี่เขาโชว์แบบเต็มคาระบบเลยเนี่ยประเทศไทย clan เนี่ยอะไรเนี่ยเต็มระบบเก็ตใจเจ็บ clan ใครวะเว้ยสองหมื่นไลค์ธรรมดาที่ไหนวะเนี่ยไลค์เยอะกว่าพี่อีกทรงน่าจะสายไฮไลท์นะครับเนี่ยช่วงนี้มีตังเติมเกมโอ้ยโอ้โหเกือบจะสวยว่ะไม่น่าปล่อยเลยเนี่ยเองน่าจะไปขโมยตังค์แม่มาเติมเกมหน่อยนะน้องไม่น่าปล่อยเลยว่ะไม่งั้นเป็นขั้นทองล้วนสวยหมด เต็มระบบแต่ฝีมือถึงไหนฝึกไว้ยัง skill ตัวละครสายไฮไลท์ใส่เป็นหรือยังหรือต้องให้พี่สอน แค่นี้พอครับผมคุณดูมาฝากไว้อีกหนึ่งรอบนะครับสำหรับ Free Fire Idol นะทุกคนนี่นะครับผมแปมวัดดวงตอนนี้เราอยู่กันที่ลำดับที่เจ็ดแล้วนะครับนี่ครับพลัง เอฟ ซี พลังคนดูล้วนๆเลยอ่ะคืนนี้ขอทะลุ เก้าหมื่น นะเว้ยทุกคนช่วยกันหน่อยนะคืนนี้ขอทะลุ เก้าหมื่น หน่อยนะครับเหลือแค่พันนิดๆพันนิดๆเอาหน่อยเว้ยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณแฟนตัวยงไอ้แก้วสุดหล่อคนนี้ทักพี่มาพี่จำได้อันดับสองเนี่ยยังไม่เคยเห็นนะครับยังไม่เคยมาเล่นด้วยกันเลยอันดับสามลูกแคนพี่เองอันดับสี่โทแมนเจ็ดเจ็ดอันดับห้าชานมอันดับหกแอสเซนอดีตอันดับหนึ่งนะคนนี้อันดับเจ็ดคลาสโนอย่าลืมนะครับเข้าเกมมารับโทเค็นเล่นกับพี่ได้นะจ๊ะนี่นี่เข้าเกมมารับโทเค็นเนี่ยเห็นไหมมามาไปเว้ยเรายังมีโอกาสสู้กับ
Okay.
top ห้าอยู่เว้ยเอาหน่อยคนดูเอาหน่อยเอาหน่อยพลัง เอฟ ซี พี่ โอเคนะถ้าใครแบบอยากจะเข้า clan วัดดวงนะครับเจอกันใน stream พรุ่งนี้นะครับ stream test clan ทุกวัน